สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Ocean Gang Ocean Group
Ocean Gang Ocean วันนี้พวกเราชาว Ocean Gang นะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานกันแบบทุกซอกทุกมุมกันเลยนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าที่นี่มองภายนอกสวยงามขนาดไหน ภายในสวยงามยิ่งกว่านี้อีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ เดินทางมาง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่มีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ก็สามารถมาจอดที่วัดอมรินทรารามได้เลยค่ะ ส่วนคนที่นั่งเรือมานะคะ ก็มาขึ้นที่ท่ารถไฟนะคะ หรือท่าวังหลังค่ะ
และนอกจากที่พวกเรานะฮะจะพาทุกท่านไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เรายังพาไปเที่ยวชมคาเฟ่ลับนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่นะฮะเน้นคุณภาพนะครับ ตั้งแต่วัตถุดิบจนถึงกระบวนการผลิตเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นบรรยากาศวิวแม่น้ำนะฮะแล้วก็เที่ยวจบที่เดียวที่นี่ด้วยนะครับ
ตอนนี้คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะอยากเริ่มเที่ยวชมภายในกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชม
ไปชมกันเลย
วันนี้นะคะก็มีผู้ที่จะพาเราเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ขอเชิญคุณชัยยศค่ะ
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อชัยยศเจริญสันติพงศ์นะครับ เป็นนักวิชาการศึกษาของหน่วยพิพิธภัณฑ์ศิริราชครับ
ครับพี่ชยศครับวันนี้นะครับออยก็ต้องขอรบกวนพี่ชยศแนะนำนะครับประวัติคร่าวๆของพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับว่ามีประวัติความเป็นมายังไงให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานนะครับ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของพื้นที่นะครับ การเรียนการสอนแพทย์ต่างๆนะครับเราเริ่มต้นมาจากโครงการศึกษาวิจัยทางโบราณคดีบริเวณพื้นที่สถานีรถไฟธนบุรีเดิมนะครับ
ครับผม ครับ
เราทำงานศึกษาวิจัยแล้วก็ขุดค้นทางโบราณคดีแล้วก็เจอหลักฐานเป็นจำนวนมาก ตอนนั้นเนี่ยศิริราชก็ได้เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปกราบทูลสมเด็จพระเทพนะครับกรมสมเด็จพระเทพท่านก็บอกว่าให้เราเนี่ยมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์เราก็เลยเอาตัวอาคารของสถานีรถไฟเดิมเนี่ยครับ
ครับผม อ่าฮะ
มาปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็จัดแสดงเรื่อืงราวต่างๆ
อ ม
งั้นทางกิ่งอะค่ะก็จะขอรบกวนคุณพี่ชยศนะคะพาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ
ได้ครับยินดีมากๆเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องแรกของพิพิธภัณฑ์นะครับอันนี้ก็ต้องขอรบกวนคุณชัยยศนะครับแนะนำห้องนี้ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ก็สำหรับห้องนี้นะครับจะชื่อว่าห้องสิริสารประภาสนะครับเป็นห้องที่รวบรวมเวลาเด็กๆเข้ามาชมกันเป็นกลุ่มนะครับก็จะรวบรวมเด็กๆเนี่ยเข้ามานั่งกันอยู่ตามเก้าอี้ที่เราเห็นตรงนี้นะครับเพื่อฉายภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์พรีวิวให้ดูภาพรวมของพิพิธภัณฑ์นะครับจะทำให้เด็กๆมีสมาธิเริ่มพร้อมที่จะเรียนรู้มากขึ้นนะครับก็ในห้องนี้จะจำลองบรรยากาศของห้องสมุดสมัยก่อนนะครับแล้วก็แต่ละชั้นหนังสือเนี่ยครับมันก็จะมีสิ่งแสดงวางอยู่เมื่อภาพยนตร์พรีวิวถึงช่วงไหนที่เกี่ยวกับสิ่งแสดงชิ้นไหนเนี่ยก็จะมี
ครับ
light box นะครับส่องแสงสว่างขึ้นมาที่สิ่งแสดงตรงนั้นนะครับ
อืมครับ
รวมถึงโต๊ะ
ครับ
เก้าอี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเก้าอี้ไม้สักนะครับที่เป็นเก้าอี้เลคเชอร์ของนักศึกษาแพทย์สมัยก่อน
อืม
นะครับทั้งหมดเลยตรงนี้จะเหลืออยู่เท่านี้แล้วในปัจจุบันนะครับ
อืมครับ
สำหรับห้องนี้นะครับก็จะชื่อว่าห้องศิริราชขัตติยพิมานนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยครับจะเป็นห้องที่เราจัดแสดงพระบรมสาธิสลักษณ์แล้วก็พระสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหมดแปดพระองค์นะครับซึ่งแปดพระองค์เนี่ยครับเป็นผู้ที่มีคุณูปการกับศิริราชแล้วก็การแพทย์แล้วก็การสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับ
ครับผม อันนี้คือห้องอะไรอะครับ
ห้องนี้ชื่อว่าสถานพิมุขมงคลเขตครับ จะเป็นห้องที่เราเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขครับหรือว่ากรมพระราชวังหลังเนื่องจากว่าพื้นที่ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับในปัจจุบันที่ตั้งอยู่เนี่ยครับ
ครับ ครับผม ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยในสมัยช่วงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยครับเคยเป็นพระราชวังหลังมาก่อนเราก็จะมีการเล่าประวัติของท่านโดยผ่านทางจิตรกรรมฝาผนังนะครับมี
อืม
Light and Sound ให้ฟังเวลาเด็กๆมาเนี่ยก็จะนั่งชมกันแล้วก็จะมีการเล่าผ่านจิตรกรรมแบบไทยประเพณี
เท่ากับพื้นที่ภาพตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่โซนวังหลังตรงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่จะเป็นโซนของเขาเรียกว่าแทนคลองบางกอกน้อยแล้วก็ส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวเราไปส่วนถัดไปกันครับ สำหรับตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยครับจะเป็นโบราณวัตถุส่วนหนึ่งครับที่พบจากการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับจะมีทั้งเครื่องเบญจรงค์นะครับแล้วก็เครื่องถ้วยลายครามเครื่องถ้วยจีนเครื่องถ้วยญี่ปุ่นเครื่องถ้วยยุโรปนะครับ
ครับผม ครับ อันนี้ก็คือขุดเจอที่นี่ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ทั้งหมดเลยครับ
อืมครับผม
ครับส่วนด้านหน้าของเราเนี่ยครับจะเป็น สำเนาครับสำเนาของแผนที่ซึ่งแผนที่ชุดนี้ครับเป็นแผนที่เมืองธนบุรีบางกอกครับ
อืม
ซึ่งพิเศษตรงที่วาดขึ้นโดยสายลับชาวพม่า อ่าเขาก็จะมาร์กตำแหน่งสำคัญสำคัญในในเมืองเอาไว้นะครับแล้วก็มีให้เห็นแม่น้ำทั้งคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่ประตูน้ำที่ผ่านน้ำเข้ามาใช้สัญจรในเมืองมีคูเมืองยังไงอะไรแบบนี้ครับ
ครับ อ๋อครับผม
อ่า ห้องนี้จะจัดแสดง สัตาวุธครับซึ่งทั้งหมดที่เราเห็นในห้องนี้ครับจะเป็นของของกรมพระราชวังหลังจริงๆทั้งหมดโดยที่เราได้รับมอบมาจากทายาทของกรมพระราชวังหลังครับก็คือสายสกุลเสนีวงศ์เราจะ
อืม ครับผม
move ขึ้นไปที่ชั้นสองกันนะครับ
ได้
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้นสองของพิพิธภัณฑ์กันแล้วนะคะ ชั้นสองนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็ชั้นสองเรานะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นส่วนนิทรรศการของประวัติของศิริราชนะครับชื่อว่าศิริราชโบราณประวัติ
อืมครับผม
นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแพทย์แผนไทยครับชื่อว่าสยามรัฐเวชศาสตร์อย่างส่วนเนี้ยห้องแรกที่เราเห็นยืนอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการกำเนิดโรงพยาบาลรวมถึงภาพงานพระเมรุของเจ้าฟ้าศิริราชแล้วก็คณะกรรมการทั้งเก้าคนนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
หรือเรียกอย่างว่าคณะคอมมิตี้ที่เป็นผู้ดูแลการสร้างโรงพยาบาลนะครับ
อืมก็คือเป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นคณะบุกเบิกนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นคณะผู้ที่ดูแลการสร้างโรงพยาบาลตั้งแต่ยุคแรก นะครับ
อืมครับผม
เดี๋ยวห้องถัดไปนะครับ
ครับ
จะเป็นห้องที่เราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเทียบเท่ากับสากลก็เราเข้ามาถึงเราก็จะเจอกับพระรูปของสมเด็จพระบรมราชชนกนะครับจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่ห้า
ครับผม
ที่ตอนแรกๆเนี่ยท่านเรียนจบโรงเรียนนายร้อยครับแล้วก็พอตัดสินใจได้ก็ไปเรียนการแพทย์และสาธารณสุขที่ฮาร์วาร์ดกลับมาก็มาเป็นอาจารย์สอนหนังสือตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซต การเรียนการสอนกายวิภาคนะครับซึ่งชุดโต๊ะเก้าอี้อันนี้เป็นชุดโต๊ะที่ใช้ในสมัยก่อนจริงๆ
ครับ ครับผม
นะครับหุ่นเนี่ย เป็นของปลอมแต่ว่าแขนที่เราเห็นเนี่ยครับ
อ๋อ <laughs> ค่อยโล่งใจหน่อย
เป็นของจริง ทีเนี้ยเมื่อเรียนจบชั้นพรีคลินิกซึ่งเป็นภาคทฤษฎีแล้วเนี่ยจะไปสู่การทำงานก็จะเริ่มไปอยู่ โอ พี ดี
อืม
ต่างๆเวลาอาจารย์รักษาคนไข้ครับว่าอาจารย์รักษาคนไข้ยังไงมีวิธีการแบบไหนนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ปีสี่ปีห้าปีหก
ครับ อืม
นะครับอันนี้คือจะเป็นจำลองการผ่าตัดครับจำลองการเรียนผ่าตัด
อืม ครับ
นะครับซึ่งมันจะเป็นโครงหุ่นให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปสวมบทบาททำแต่ละบทบาทในห้องผ่าตัดนะครับ
อันนี้เห็นเหมือนอยู่ในภาพ
ภาพด้านหน้าใช่
ห้อง ด้านหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้จะเป็นจำลองเหมือนกับโรงกระโจมครับสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ
นักเรียนแพทย์จะเรียนผ่าตัดก็จะเป็นเหมือนกับอัฒจันทร์ขึ้นมาจะเป็นโรงกระโจมกลมๆครับ
ครับ อัศจรรย์ เหมือนมาเชียร์กีฬาอย่างนั้น
แล้วก็จะมีอัฒจันทร์อยู่ด้านบนแล้วด้านด้านล่างตรงกลางจะเป็นเหมือนเวทีที่แบบเขาสอนผ่าตัดกันจะเป็นส่วนของนิทรรศการ
อ๋อครับผม
อี เอ็น ที ก็คือโสตนาสิกลาลิงนะครับเป็น หูจมูกแล้วก็ช่องคอนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเซตใหม่ครับที่เราเพิ่งจะ
อืม
ทำขึ้นมาใหม่อันนี้จะเป็นเซตที่เราสอนเก็บตัวอย่างสิ่งส่งตรวจเวลาเราไปตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองบางคนป่วยแต่เราไม่รู้ว่าเราป่วยได้ผลเป็นเท็จเราตรวจแล้วเป็นผลลบ ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นมันก็จะเป็นการระบาดแพร่แพร่ระบาดของโรคเพิ่มขึ้นนะครับตึก ต่างๆในศิริราชนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
ครับผม อืม
นะครับก็สำหรับโซนนี้นะครับเราเริ่มกันที่
ครับผม
มนุษย์เนี่ยเราเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับก็จะมีภาพถ่ายภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงให้เห็นลักษณะของอาการของโรคตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งฝั่งซ้ายเราเนี่ยก็จะเป็นในปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยที่เห็นกันบ่อยๆมากๆที่เรารู้สึกกันเยอะๆเป็นผลกระทบทั่วทั้งโลกก็คือโรคโควิดส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเหตุ
ครับ ครับผม
เหตุแห่งโรคครับการหาสาเหตุของโรคจะมีการคำนวณช่วงอายุต่างๆว่ามีธาตุอะไรพิการ ตกที่ธาตุอะไรบ้าง
ครับ
อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีการรักษาควบคู่ไปกับความเชื่อเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีการนับถือฤาษีครูแพทย์ต่างๆนะครับ ที่นับถือกันมากๆก็คือท่านนี้เป็นหมอชีวกกุมารภัจจ์นะครับซึ่ง เป็นหมอประจำตัวของสมเด็จพระพุทธเจ้าส่วนนี้ก็จะเป็นจำลองร้านขายยาไทยโบราณ
ครับ
คิดว่าหลายๆท่าน น่าจะเคยเห็นพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับสำหรับคนที่ ใช้คำว่าอะไรโตหน่อยนะ <laughs> จะใช้คำว่ามีอายุหน่อยก็เกรงใจนะครับในนี้ข้างในจะจำลองการอยู่ไฟ
อืม ครับ
ของคนไทยสมัยก่อน ก็มาถึงตรงนี้ท่านนี้นะครับก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกศสิงห์อาจารย์อวยเกศสิงห์เนี่ยครับ
ครับ
จะเป็นคนจะเป็นจริงๆท่านเป็นพยาธิแพทย์นะครับแต่สนใจเรื่องแพทย์แผนไทยแล้วก็เป็นคนคิดค้นหลักในการมีสุขภาพดีเรียกว่าธรรมานามัยครับก็สำหรับ
ครับผม ครับผม
อันนี้นะครับจะเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งจะเปิดขึ้นมาไม่นานนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ศัลยศาสตร์นะครับในนี้เนี่ยก็จะเล่าเรื่อง
อืม ครับผม
ประวัติของการทำศัลยศาสตร์การผ่าตัดอะไรต่างๆในประเทศไทยนะครับการมีขึ้นของศาลาศัลยกรรมจนกระทั่งมาเป็นภาควิชาศัลยศาสตร์ครับ
ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นความรู้แนวใหม่แบบเจาะลึกที่พวกเราเนี่ยไม่เคยสัมผัสกันมาก่อนเลยนะคะทำให้เรารู้ถึงวิทยาการทางการแพทย์ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน และใน อี พี หน้านะคะ เราก็ยังอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานแห่งนี้นะคะ ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะ คุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ แน่นอนนะครับ นอกจากการพัฒนาทางการแพทย์แล้วนะครับ Ocean Life ไทยสมุทรนะฮะก็มีการพัฒนาในเรื่องของการบริการการส่งเคลมเนาะแบบออนไลน์ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากรู้นะฮะว่าการส่งเคลมแบบออนไลน์นะครับทำแบบไหนทำยังไงนะฮะติดตามที่กูรูท่านนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับบริการรูปแบบใหม่ที่บูจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือบริการ ไลน์ Ocean Connect ค่ะ เป็นฟีเจอร์บริการส่งเคลมสินไหมออนไลน์หรือ Easy Claim นั่นเองค่ะ เป็นบริการน้องใหม่ล่าสุดที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกลูกค้าประกันกลุ่มทุกท่านทำให้การส่งเคลมเป็นเรื่องไม่ยุ่งยากอีกต่อไป และที่สำคัญไม่ต้องส่งเอกสารฉบับจริงมาที่ไทยสมุทรนะคะ เพียงแค่เก็บเอกสารฉบับจริงไว้กับตัวท่านเองเป็นเวลา หนึ่ง ปีค่ะ สำหรับขั้นตอนการส่งเคลมสินไหมออนไลน์ก็ง่ายๆ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ เริ่มจากเข้าไปที่ ไลน์ แอด Ocean Life ไทยสมุทร เลือกเมนูบริการลูกค้า ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดเลือกเมนูลูกค้าประกันกลุ่ม ขั้นตอนที่ สอง กดเลือกข้อมูลสินไหม ขั้นตอนที่ สาม กดเลือกเคลมออนไลน์ ขั้นตอนที่ สี่ กดเลือกแจ้งเคลมออนไลน์ ขั้นตอนที่ ห้า อ่านคำแนะนำและเงื่อนไข ระบบจะให้กดยอมรับข้อตกลง หลังจากนั้นให้กดยอมรับค่ะ ขั้นตอนที่ หก กรอกข้อมูลตามระบบให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่ เจ็ด อัปโหลดไฟล์เอกสารและกดยืนยัน สำหรับเอกสารที่ต้องอัปโหลดมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาล สอง ใบรับรองแพทย์ สาม หน้าบัญชีธนาคารหรือ Book Bank และขั้นตอนที่ แปด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ระบบจะยืนยันข้อมูล หลังจากนั้นให้กดใช่ค่ะ เมื่อทำรายการทั้ง แปด ขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งข้อความยืนยันการทำรายการเสร็จสมบูรณ์ พร้อมแจ้งเลขที่ e-claim Booking Number ท่านสามารถใช้เพื่อตรวจสอบสถานะการเคลมได้ และสำหรับท่านใดที่เบิกเคลมผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องส่งเอกสารฉบับจริงให้กับฝ่ายบุคคลหรือผู้ประสานงานของท่านนะคะ สำหรับ อี พี หน้า บูจะมีบริการใหม่ๆอะไรมาแนะนำ ติดตามได้ที่นี่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ความน่าสนใจยังไม่จบเพียงเท่านี้สำหรับ อี พี หน้าเรายังคงอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานกันนะคะ และเราจะพาชาวแก๊งออทัวร์กันแบบเจาะลึกขนาดไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอขอบคุณ Ocean Life ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิตครับ และติดตามชมพวกเราใน อี พี หน้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย